นะครับความรู้สึกของผมเป็นแบบนั้นนะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเอาแบบที่สไตล์เซียนพระเขาซื้อกันน่ะสไตล์ที่เขาซื้อขายกันจริงๆหลักล้านกันจริงๆอ่ะเปลี่ยนมือได้จริงคือแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านไหนที่ดูแล้วเกิดประโยชน์กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับจะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆของท่านบังคับไลค์บังคับแชร์นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับวันนี้เป็นพิมพ์ A นะวันนี้เป็นพิมพ์ A ไตเติ้ลมาพูดเยอะไปหน่อยเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงจริงๆสำหรับคนที่นะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ไปซื้อมาเยอะๆนะครับกลุแตกกุระเบิดออกมาบ้างเยอะแยะเลยนะครับ ซื้อแล้วต้องขายได้คุณค่อยซื้อมาซื้อแล้วเปลี่ยนมือได้นะครับถ้าคุณซื้อแล้วดองอยู่ที่บ้านเป็นไหๆเป็นถาดๆนะครับแล้วเปลี่ยน